ครับสวัสดีนะครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับจะมาให้ข้อคิดดีๆกับเกษตรกรนะครับที่ประสบปัญหาหญ้าวัชพืชข้าวดีดอยู่นะครับ อันนี้คือการทำแบบวิธีเดิมๆนะครับโดยการไม่ได้ผ่านการหมักไม่ได้ผ่านการย่อยนะครับคืออันนี้ก็คือวิธีเดิมๆ
อืม
หญ้าวัชพืช แล้วก็ข้าวดีดก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับคือเราไม่ได้ปรับปรุงวิธีการทำนาใหม่นะครับคือยังทำนาแบบเดิมๆแต่นี้ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าเราต้องเสียค่าแรงนะครับเนี่ยไม่เสียค่าแรงก็ต้องเสียยาเก็บนะครับ เก็บก็อาจจะตายไม่หมดนะครับแล้วก็ค่าแรงเก็บก็วันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งก็เยอะเยอะนะครับแพงและนี่คือเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ
ยากขึ้นเยอะเลยเนาะ
ครับผมเพราะมันเยอะเราอยากให้ทุกคนแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับโดยการใช้ยาหมักนะครับ
ย่อยสลาย
ย่อยสลายครับจะแล้วจะได้ผลประโยชน์ตามมาเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ
ครับอันนี้ก็มาดูนะครับแปลงนี้นะครับที่ใช้สารย่อยสลายตาคู่หูเกษตรตอง8คือตัวนี้นะครับที่ได้ใช้ย่อยลงไปนะครับคือนา ได้ข้าวแค่14ตันนะครับนาเกือบ40ไร่นะครับแปลงนี้นะครับก็ได้หมักตัวนี้ลงไปอัตรา1ขวดต่อ2ไร่นะครับหมักไปแค่เที่ยวเดียวแล้วก็หมักไว้10วันนะครับนี่คือวิธีการ ทำแบบใหม่ๆนะครับแค่เสียเวลาคือเสียเวลาช่วงแรกคือแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับคือการย่อยสลายการหมักนะครับคือแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ แล้วก็จะช่วยปรับปรุงบำรุงดิน แก้ปัญหาแก้ไขเน่าข้าวไม่กินปุ๋ยข้าวยืนต้นตายนะครับตัวย่อยสลายเราปรับโครงสร้างให้หมดเลยแล้วข้าวหว่านลงไปข้าวจะขึ้นเขียวงามกินอาหารได้ดีนะครับรากใหญ่รากยาวขาวยาวเดินดีนะครับราก
แต่กอดีด้วยเนาะ
ใช่แล้วรากจะหากินได้ตลอดนะครับข้าวเราก็โตสม่ำเสมอไม่มีชะงักนะครับ จะใส่ปุ๋ยบำรุงก็ใส่ได้นะครับไม่ต้องกลัวอะไรมาแย่งนะครับ
บำรุงได้เต็มที่
ข้าวเราได้รับเต็มที่
นี่ค่ะทุกคนนี่คือความแตกต่างนะคะ
ครับอันนี้ฝากไว้ให้พ่อแม่พี่น้องคิดนะครับว่า ต้นเหตุนะครับต้นเหตุเราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุโดยการหมักกับแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอันไหนมันจะบานปลายกว่ากันนะครับลองกลับไปคิดกันดูนะครับสำหรับข้อคิดดีๆจากลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ หรือว่าดินเสื่อมสภาพติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาค่ะ จะได้ผลผลิตกันเยอะๆนะคะ
ครับผม
ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ